วันนี้เราต้องอยู่ไกลๆหน่อย เพราะถ้าน้องเห็นใครอยู่ข้างหน้าน้องจะวิ่ง วันนี้น้องนุกมาแทนพี่เทียนนะครับพ่อพี่เทียนเสีย นี้ควานนุก กลายเป็นควานของแม่แสนดีชั่วคราว เอาละน้องเห็นคนข้างหน้าแล้วน้องวิ่ง แน่เบรก <laughs> น้องนุกต้อง control แม่แสนดีให้เบรกน้องให้ได้นะครับ ตอนนี้น้องมีนาสูงกว่าพี่เอกแล้วมั้งเนี่ย นี่หัวน้อยตัวหลวง ไปเที่ยวกันค่ะ ไปเที่ยวอาบน้ำกันค่ะ เราต้องทิ้งระยะห่างไกลๆหน่อย เข้าสู่ช่วงแอดมินหอบ ครับวันนี้แม่ๆจะเห็น ควานของแม่แสนดีคือน้องนุกนั่นเอง พ่อพี่เทียนเสียกระทันหันนะครับ เมื่อคืนเพิ่งได้ข่าว แม่ก็ลอยต้นปาล์ม เร็วๆมีนะเร็วๆ
ค่อยๆอะฟังไปไหนนะ อุ้ย
รุรุ อีอ้วนอย่าดึงคอแม่ เอ้า น้องกลัวตามพี่ต่ายไม่ทันค่ะ
ตัวของดึงเขาเรียกคอผมเจ็บอะ อุ้ย
ดึงเองร้องเองเจ็บเอง
นะ ไปแล้ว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 
<laughs> สารพัดท่านะครับวันนี้
เอ๊ะจะเทดีกัน
เราปล่อยให้น้องแซงดีกว่า ไปเลยจ้า หายใจไม่ทันละ
มาให้เร็ว
น้องนุกกับประสบการณ์ขี่แม่แสนดี1วัน
ไปเร็ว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 
เร็วไปเร็ว ตอนนี้น้องมีนาบังพี่เอกมิดแล้วนะครับ ยังไม่จะเตะทำไม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ใกล้ถึงละใกล้ถึงละ วันนี้อากาศดีไม่มีฝุ่นควันนะครับ แดดสลับกับร่ม
มีนามานี่เร็วมานี่เร็ว
ไปมีนาตาย อย่าแวะค่ะ แม่ FC รอชมกันเต็มเลย ไปไป โอ้วันนี้อากาศสดใส ไม่มีฝุ่นควัน ยำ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 นะครับ อยู่ตรงไหนก็กิน
เสียนะ เดี๋ยวพี่บาตกแล้ว ตกไปแล้ว
อ่ะหลงลุยน้ำก่อนแล้วหลงนะ
มาเร็วลงเร็ว
ปาไปเลยค่ะ วันนี้เราคง ไม่ได้เห็นช็อตเด็ดน้องนุกตกน้ำหรือว่าจะตกมาลุ้นกัน <laughs> น้องนุกจับเชือกแน่นมาก
แอนให้ เฮ้ยอ่ะ
ซูม
มีนามาเร็ว
น้อง
มีนามาให้เราให้เราแม่กับแม่ไปแล้วนะ
น้องไปหลบอยู่หลังฉากทำไมน้อง
มีนามานี่เร็ว
<laughs> อุ้ยนุกเกือบไปแล้ว
มีนา
ไหนให้ความสนใจกับพี่นุกนะครับ พี่นุกค่ะป้อนกล้วยมาค่ะ
เอาลิม
เนี่ยกล้วยมด
<laughs> มาปนกล้วยนุก นั่นกล้วยของแม่นะลูก
หมูจ๋ามาเฮ้ยแล้วมาเฮ้ยแล้ว
นั่นกล้วยแม่นะลูก
มาดิ ลงมาเออมาดิ
เอาแล้วแม่แมปลงไปแล้ว ว้าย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 เกือบไปแล้วนูอ่ะลงก่อนลงก่อน เออนั่น
เฮ้ยแล้ว
นุกมาได้เอาโทรศัพท์มาก้า
เอา
เดี๋ยว
ลุกขึ้นลุก
เสียงเข้านี่
FC ขอบสนามชอบใจนะครับน้องนุกพลาดตกน้ำ
ไปกวนลูกไงให้เลย
ไม่ถึงกับตก
นี่ อยู่หัวใจป่ะ นี่
แม่แสนดีแมปลงก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอากล้วยล้น
ช่วยลอยมั้ย
กล้วยหล่นจากกระเป๋า หาน้องหยิบเอาเองนะในน้ำน่ะ
ไปยื่นอย่างนั้นเหลือน้ำแล้ว
ดีๆเลยนุกดีๆนะ
เออไหนได้น้ำมันจ้ะ
ทุกคนเอาใจช่วยน้องนุกอยู่
กล้วยลอยเปิ้น
แม่แสนดีนี่ก็อันดับต้นๆของการพาควานตกน้ำเหมือนกันนะครับ ขึ้นชื่อ
อันนี้
แล้วคือเสื้อพี่เอกแย่งซีนมากรักช้างมากกว่าเมีย
หมดดิเนาะ
กล้วยล่นกล้วยล่นเต็มเลยอะ ลอยเต็มน้ำตอนเนี้ย
มีน้ำเร็วเร็วไปกวนลูกกันนะเร็ว เร็วน้ำให้มา
มีความสุข มีความสุข กล้วยลอยเต็มน้ำเลย แม่หยิบเอาเองนะแม่
ไปเร็วเออให้มากวนลูกกันนะ
นี่อากาศสดใสมากครับ
เอา
น้องอย่าเพิ่งไปน้อง
อย่าให้
น้องอย่าเพิ่งไป
น้ำจ้ะ
วิ่ วิ่
ธรรมดา
ทนเอาหน่อยนะนุก
หมดละ
แล้วไปปล้นกับนุกนะกูเตือนนี้มาปล้นกับเปาเอกแค่นะ พนุกเอามาอีกค่ะ
กล้วยลอยเปิ้น
พนุกเอามาอีกค่ะ
อย่างขี้ปลาหวานให้แล้ว
เห็นผู้ชายคนใหม่ อ่านล่วงหมดละอ่ะ
ลงไป
ล้มได้กัน
อุ้ย
นี่ก็หนีแล้ว
วันนี้รู้สึกว่าน้องมีนาติดใจพี่นุกมาก
เอา บอกอ่ะ เอา
นั่นน้องจะไปแย้วน้องจะไปแย้วนั่นน้องจะไปแย้วนะ
เอาให้ก่อนเร็วให้ก่อนเร็ว
โอ้ยเมื่อไหร่จะไป
เออ
อยากขึ้นไปหาแม่แม่แล้ว เราเจออะไรนะสายลับปลาวาฬหนึ่ง
แดงหมดเลย
คนเล่นหน้าไหม
เมื่อไหร่จะขึ้นบกคะ
นี่ไปนมเลือกหน่อยเนาะ
เลยเอางวงเป็นเลื้อยหาพี่นุกนู่นน่ะ อันนี้สายลับโลมาหรือสายลับวานครับ
ไปแล้วกันไปไป
ไปก็ไปไป ไปไป เฮ้ยไปเร็ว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 
ถึงกันนะ ถึงเลย ถึงก็
คลุกวันนี้คลุกหญ้าโชว์
มีงานเดี๋ยวลงน้ำรอบเด้อ
<laughs> พ่อเอกครูนะครับเดี๋ยวลงน้ำทำรอบเดิน
นี่มาสวัสดีแม่ก่อนพี่เรา
เมื่อกี้แม่ก่อน
ไปกันไปกันสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะงามสวย
ค่ะ แกคมสะดุด
มาใกล้ไหมพี่เรา เดี๋ยวถ้าเปื้อนไอ้ลงรอบให้
ตอนนี้ในถุงกล้วยพ่อเอกมีแต่น้ำครับ <laughs> ส่วนของนุกนั้น
สวัสดีค่ะแม่ก่อนสวัสดีค่ะสวย
หมดหรือยังของนุกอะ ตามพ่อเอกไปไหน มีนามานี่แล้ว ยายอ้วงยายอ้วง นี่เห็นขนหูน้องชัดนะครับสีขาว
กำวะนี่
ขนหูน้อง ยาวขึ้นมาเยอะเลย ทำอะไรนะ ทำอะไรนะนั่งเหรอ
ได้ลงหลอก ได้ลงหลอก
แม่แม่ชอบใจ
ดีพอกัน
ตื่นอากาศ
มีนาเขาเป็นนัก
ดีป่ะมีอะไรก่อน
นักหลวง
เฮ้ย เอาแม่มาก่อนแม่มาก่อนแม่นอนดีแม่นอนดี แม่นอนแม่นอน
รู้สึกว่าน้องเปื้อนหมดแล้วนะครับ
นี่เนี่ยขาบอลลงเนี่ยแม่นอนดี
เป็นลักไก่หรือเปล่า เออนั่น
นี่ก่อนนี่
นี่คือพ่อเอกขู่แล้วว่าเดี๋ยวได้อาบน้ำอีกรอบแน่นอน
ไปลงรอบครับ
เจ็บขา
ไปลงรอบ
เจ็บตรงไหนนุก
ขากูกับหลังแม่
อ๋อเถิกแดงเลยแหละ เงาะบใส่มาห้อมยาวอ่ะ
ต้องใส่เสื้อยาว มาละ
เดี๋ยวผมเอาเหมือนกัน
อืม
เอาเพื่อนนะ
นั่น ไป นุกฝนตกได้กลิ่นอึงยัง พี่เอกเหรอ
กินแล้ว
แง่ อึงแถวเนี้ยก็ออก
สวย โตขึ้นเป็นนางงาม
ไม่เยอะ
สวยไปหมดนางงามลำปาง โตขึ้นเป็นนางงามลำปางเลย
stretch
ซ้อมแต่ไม่วางตกไปแล้ว
เมื่อวานนุกมาซ้อมกับแม่แสนดีแล้วแต่ไม่ตกมาตกวันนี้นะครับ
วันนี้คนเยอะเอาหน่อยครับ ถ้ามันมีคนที่หนี ถ้ามีคนที่เอาหน่อย หมดแล้วมีนายดู
มีน้ำหมดแล้วนะเดี๋ยวได้ลงน้ำไหม จะลงไหมจะลงไหม ลงไหมแม่
หน่อยเนาะ รอ
ได้ประมาณ19 นาทีอยู่ตอนนี้
แม่พอละต้องเดี๋ยวลูกมันลง ไปแม่ลงเลย
ตายลงน้ำลงน้ำ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลงไหม
ดีมาเร็ว
ไปแสนดี
มาเร็วลงมา
แม่เบาแล้วกะ แม่บ่สู้แล้วกะ
มาเร็วลงมาเร็ว มาลงมาเร็ว มากำเดียวเลย
กำเดียวกำเดียว ลงเป็นลุยขี้ฝุ่นกำ ตูมตูม
ต้นไหนเนี่ย ไปนะ
วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก สีสวยมาก
เดี๋ยวลงนะเพื่อนนั่นน่ะ เออ เอา
ฮานานุกเริ่มจับทางแม่แสนดีได้แล้ว จะไม่มีการตก <laughs> ไอ้หลง หลงมาทำไมหลง ป่ะป่ะนี่คือปิกหรือขึ้นไปหำหลอบ
เอาใส่ดีขึ้นเลย
ฮะไม่ยอมขึ้นแล้วกะ เดี๋ยวแป๊บค่ะ
เดี๋ยวเล่นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บค่ะ
เอา
ไปปุดไปปุดไปปุด อย่าคลุกนะอย่าคลุกนะ อย่าคลุกฝุ่นนะ หลงทำแทน
เอามาที่ข้างแม่เลย
ไปบายบายแม่แม่ก่อนค่ะ
กำ
ค่ะ นี่หนูตุดกลม นี่แกะเสื้อแกะโซ่แม่แสนดีแป๊บนะ ได้เวลากลับแล้วไปเลยไปเลย
ไม่กันไม่กัน
ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
เขาใกล้เจ๊ เรียนใส่เกงขายาว ได้ผมสอบนะสอบใส่เกงขาสั้นละ มันเวลามันตกมันง่ายดี
ถ้าเป็นหน้าหนาวไผ่ตกนะมันได้เลยไหม
โจ๊กมันเก่ง
สัปดาห์หน้าบอกมาหน่อ
สัปดาห์หน้าประมาณครับ
โอเคเหลือพรุ่งนี้อีก1วันนะครับแม่ๆพรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์ครับ
กลุ่มที่ไรอ่ะ ไม่มีหรอก
ปุ๋งปุ๋ยปุ๋งปุ๋ยพุงกระเพื่อม
พอกับตั้งแต่ตัวนี้
ม่วนกันมาตั้งหลังนะ <laughs> อันนี้น้องหมาพยายามแย่งซีนกันอยู่ ขอหลง
หมวกมาห่อตรงห่อเนี่ย
โอ้โอ้โอ้หล่นตัวหมาปุ่น <laughs>
รถตู้ไหมเหรอ ไปไหนแต่นู่นรถตู้ไหมเหรอ
เบาะ3-4แถวก็นุก
ผมวันนี้ถูกทิ้ง
นี่เป็นคนรับแล้วเนาะ นี่นะมันจะบดแล้วเนี่ย
นี่หมดแล้ว จกอยู่นั่นแหละจก พี่เอไข่เนี่ยเสื้อใช่ไหม
บอเอาครับได้กัน
รักช้างมากกว่าเมียนี่นะ
สีเขียว
หมอมาเฮ้อก่อนเอา
ช้าง มีช้างให้เนาะชุดเดียวกันนะ
จ้างที่นั่น
แม่ดูพุงกระเพื่อมของน้องไปนะครับ ตุ้ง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 กระเพื่อมเอาลงเนินกระเพื่อม
น้องหมูนะเนี่ยนกกูอยู่ในกระดาษ
กระเพื่อมตุกชุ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 เป็นคลื่นเลยครับ
หมดแล้ว หมดแล้วเธอ หมดแล้วเธอ
เอาละเริ่มเป็นฉันเป็นเธอแล้วนะครับ น้องอย่ากลิ้งลงน้อง
ให้ตัวนะตัวนะ
มันเตี้ยกว่าตุ๊กเนาะมันเป็นเลย
เสียงโป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่ไม่ใช่อะไรครับเสียงนมแม่แสนดีตีกับ <laughs> ข้อศอก โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าเสียงรองเท้าตีส้นพี่เอกไม่ใช่ เสียงนมแม่แสนดี เลี้ยวเข้าซอย
เดี๋ยวให้แม่นะ
แวะอยู่แวะอยู่จะแวะเอาให้ได้
สวัสดี
อ่านแม่ แม่แม่อย่าลอยแม่ <laughs> แม่หยุดก่อนแม่
นะดึงไปให้หมดนะ
<laughs> นั่นเสียงบารัน เมื่อได้ยินเสียงมอไซค์ของ น้องจ๊อบ ก็จะตะโกน มอเตอร์ไซค์อยู่ไกลนะครับ แต่ช้าง ได้รับความถี่ต่ำมาจากระยะไกลได้ ช้างจะรับรู้ความถี่ต่ำได้ดีกว่ามนุษย์ แล้วก็เอามาปุยผุยเล่นนี่นะ บัลลัมแหละ แม่แสนดีชอบลิ้นมังกรเนี่ย ป้า วันนี้ทำเวลาได้ดีนะครับ28 นาที <laughs> ก็สำหรับสัปดาห์นี้เหลือวันอาทิตย์อีก1วันนะครับที่น้องจะโชว์ตัว สัปดาห์หน้าน้องมีนาไม่ได้ออกมานะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับพ่อพี่เทียนด้วยนะครับ นี่ สูญเสีย คุณพ่อไปนะครับ เราส่งน้องกลับบ้านตรงนี้มุมเดิมมุมประจำ ให้น้องเดินรับสายตาไปนะครับ เดี๋ยวคิดว่าปลายปีนี้น้องน่าจะ ได้เข้าโรงเรียนฝึกแล้วล่ะ เพราะ2 ขวบเกือบจะ3 ขวบต้องเตรียมพร้อมแล้ว